เอาพี่น้อง นี่ได้เนี่ยมาพี่น้องนี่ครับได้ฮอดสามสิบกีบได้ฮอดตับได้พี่น้องนี่ครับ เดียดมื้อนี้สิพามาก้อยแบบอีสานพี่น้อง เดี๋ยวซอยกันขอเวลาซอยจักหน่อยกันพี่น้อง ปีนี้สงกรานต์บ่ได้กลับอีสานเด้อพี่น้องเอ้ยคิดฮอดพี่ฮอดน้องอยู่ บ่ได้กลับอีสานครับอยู่จันทน์คือเก่าพี่น้องนี่ซอยใส่ในหม้อเลย สิมีทั้ง สิมีทั้งซอยทีทั้งซอยห่างเลยพี่น้องปนกันไป <laughs> นี่ครับซุ้มนี้อันนี้สีซอยห่างๆอันนึงหนึ่งหันที <laughs> อันนี้สีห่างครับ นี่ ผู้ใด สิมาใส่กับ ดิบๆแบบนี้ก็มาได้อพี่น้องใครจะกินก้อย นี่ครับวิธีการก้อยมันจะซ้ำนี่แหละพี่น้อง นี่ครับมันสิเน้นเครื่องในพี่น้องเดี๋ยวผมจะใส่เครื่องใน สามสิบกีบ รุ่นดำๆนี่แซ่บเป็นไห้ <laughs> ซุ้มหนึ่งนั้นสามสิบกีบซุ้มหนึ่งนั้นสีฟอกนะพี่น้องมันสีสีขาว อันนั้นมันสีกึดๆได้พี่น้องแต่ว่าอันนี้มันสีเหนียวเหนียวจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า กูคนมักกับมักเด้ จังผมผมกับมักอยู่ <coughs> พอแล้วมั้งนี่ พอแล้วครับมันสิใส่เลือด เสียเลือดใส่ เลือดก่อนพี่น้อง เลือด ใส่มักหลายก็ใส่หลายมักหลายใส่หน่อย อุจุก็ใส่อุจุ ตามด้วยบี บีดีอย่างนี้บี
น้องพรน่ะนะ
มันน้องพรดีกว่าเอาน้องพรครับ อืมเอาไป ใส่น้องพรเข้าไปครับพี่น้องบีน้องพร มื้อนี้บ่ได้เอาพกบีนั้นมาว่าใส่บีน้องพรไป น้ำปลาจักหน่อยครับ ต้องใส่หลาย อืมไว้มาเบิ่งพี่ผักห้องพี่น้อง <laughs> ผักบักหลายเลย อ่ะ นี่ผักกันใส่ ผงนัวเข้าไปจักพอดีพี่น้องแล้วแต่ผู้มัก พริก พริกขั่วไหมให้พริกขั่วเก่าเนี่ยพริก ใส่กันนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวกินกับเอา โอ้ขัวนี่ขัวตำเอาได้พี่น้องนี่ตำครกเลยเนี่ย หอมๆเลยครับ ข้าวคั่ว สักทีเลย นี่พี่น้อง โอ้ว่าเฮ็ดหน่อยๆหลายกัน ใส่เลือดอีกบ่วะ ใส่เลือดจังหน่อย เลือดแดงดีอยู่ อืมเดี๋ยวซอยหอมก่อนพี่น้อง ใส่หอมจักหน่อย หอมมีมีแต่หอมมีแต่หัวหอมบัวอย่างเดียวเลยพี่น้อง มีแต่หอมมันนี้อย่างเดียว ใส่ต้นหอมอย่างเดียวครับ สะระแหน่เบิดแล้วสะระ ใส่ต้นหอมอย่างเดียว อันนี้ไว้จะกินกับ อืม อันนี้ลงไปได้ นี่ ซิม
อืม
ซิมพี่น้อง อืม ให้ปากไหม อืม แซ่บครับบัดนี้ มันคือใส่จานนี้เลยบ่ ตักใส่จานเลยพี่น้องมาเทใส่จานเลยครับ พร้อมกินแล้ว อืม ซอยห่างๆกับฝักทีที นะ มาพี่น้องมาบ้านนี่ อืมนี่เขาหนึ่งไม่ไหม้เลย ข้าวเหนียว <laughs> หนึ่งแก้วมาแล้ว
เดี๋ยว
ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาพี่น้องมา โอ้ผักไหมพี่น้องมึงดู รู้ละมาเฮาอีดีผัก อืม มึงเอา นี่สูผักเลยครับผักหอมผัก ไอ้สไอ้ยังเกาะนี่ไหมสลัดนี่ไหมโอ้แซ่บผักเนี่ยนี่สลัดส้มนี่มะเขือคืนก็มี นี่ครับต้นหัวหอมนี่หอมแดงนี่พี่น้องแซ่บ โอ้เลือดแดงๆไหมถืออันนี้เขาเสาแดงว่ะ อืม อืม โอ้แซ่บเลยพี่น้องผู้ใดบ่กินดิบก็ขัวเด้อพี่น้องเอ้ย อืม อืม สลัด อืม กินผักหลายๆพี่น้องเนี่ยไปซอยไว้ อืม ไม่กินมาซื้อไป อืม ลืมหัวผักมากิน หัวบัวแซ่บเลยพี่น้อง จีบขาว <coughs> จีบอันนี้มันสิเหนียวกว่าแต่มันแซ่บเลย เอามาก้อยใส่กับตับนี่ อืม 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 แบบมีเรื่องเขากัน ตามจิบจิบ อืม แซ่บแซ่บ <coughs> ซอยห่างๆด้วยพี่น้องเนี่ย อืม ช่วงนี้บ่ได้ไปเล่นบ้านแล้วพี่น้อง ขาบ่ดีไปไหนครับ อาจสิบ่เห็นไปเล่นอาจสิบ่เห็นไปเล่นบ้าวเด้อพี่น้อง ครับมื้อนี้เลยมา คิดฮอดแฟนคลับคือเก่าครับพี่น้องคิดฮอดเพื่อนๆคือเก่าครับผม ฝากติดตามทั้ง channel เฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดครับผม ฝากติดตาม channel เฮาไปเรื่อยๆครับ โอ้พี่น้อง มื้อนี้จัดของ อาหารสิงโต อืม อืม อ่าคุณได้ซื้อทุกคนครับที่เข้ามาติดตามครับ เดี๋ยว อี พี หน้ายังเจอกันใหม่นะพี่น้องเนาะ ไม่ที่หน้าสวัสดีครับ